กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพม.ขอเชิญชวนเด็กที่มีคุณสมบัติดังนี้ 1. มีสัญชาติไทย พ่อแม่มีสัญชาติไทย หรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทย 2. เป็นเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี 3. อาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ซึ่งเป็นสวัสดิการจากรัฐบาล ให้เงินอุดหนุนรายเดือน เดือนละ 600 บาท ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปี ที่อยู่ในครัวเรือนสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ลงทะเบียนได้ที่แอปพลิเคชันเงินเด็ก หรือลงทะเบียนณที่สถานที่ที่เด็กอาศัยอยู่ กรุงเทพมหานคร สำนักงานเขต เมืองพัทยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา และส่วนภูมิภาค องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาล อย่าลืมตรวจสอบก่อนยื่นหลักฐานต่างๆ 1. รายได้อยู่ในเกณฑ์หรือไม่ 2. ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 3. บัญชีต้องมีความเคลื่อนไหว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กรมกิจการเด็กและเยาวชน และ www.dcy.go.th พม.พอใจให้ทุกวัยพึงใจในพม.กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์